โอ้สบายดีกันไหมครับทุกคนที่เราห่างหายกันไปนานมากๆนะครับผมประมาณสองวันนี่เองนะฮะ กลับมาเจอกันในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ วันนี้มีกาชาใหม่นะครับเป็นกาชาสาวๆแล้วก็ กาชา S อีกแล้วเนาะอืมอันนี้ไม่ค่อยอยากได้เนาะเพราะเราได้ซาโบมาแล้ว แล้วก็มีกาชานี้เข้ามานะครับผม เริ่มต้นที่สามสิบเพชร ผมจะเปิดกาชาสาวๆนี้เนาะเริ่มที่สามสิบเพชรเหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากได้ซันโกโร่เหมือนกันว่ะ เออ เอาซันโกโร่ดีปะ อันนี้ครับ step แรกใช้สามสิบเพชรแต่ไม่ได้การันตี step สอง ตัวละครตัวสุดท้ายจะเป็นตัวละครซูโก้เฟส exclusive จะเป็นตัวห้าดาวนะครับ step สามตัวสุดท้ายก็เป็นเหมือนกันนะครับผม คือแบบแม่งสุดยอดจริงครับทุกคนตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็การันตีเหมือนกันครับแต่ ที่ผมอยากได้ก็คือเดี๋ยวมาดู rate กันก่อนดีกว่าจะการันตีนามิโรบินตอนอาบน้ำหกดาวนะครับ ลูฟี่ทาโร่กับโซโลจูโร่ห้าดาว โปรโตกัสดีเอสเฟมวูฟแฮปปี้ฮาโลวีนห้าดาวนะครับตัวหนึ่ง บิ๊กมัมห้าดาว ทาชิงิห้าดาวนะครับ เอาวีด้าร่างผอมห้าดาวแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดู rate สุ่มของตู้นี้กันก่อนดีกว่า โอ้ ชาลอตพุดดิ้งก็หกดาวแต่ผมอยากรู้คือนามิกับโรบินตอนอาบน้ำมันจะสู้ยังไงเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูนะครับ <coughs> ผมมีสูตรแล้วครับเกมนี้ผมมีสูตรแล้วเนาะ ถามว่าสูตรมันทำยังไงครับมันง่ายมากๆเลย เรามาดึงให้มันตึงที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ตัวละครห้าดาวตัวหนึ่งอันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมานะครับแล้วมันก็น่าจะใช้ได้ผลอยู่ อ้าวเฮ้ย ผมว่าก็น่าจะได้อยู่อ้าวเฮ้ยไปเออ สองสามสี่ห้าบัตรแดงอุ้ยบัตรแดง แปดเก้าสิบโอเคเดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายกันว่าจะเป็นตัวอะไรตัวที่หนึ่ง เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวประหลาดผมไม่ค่อยจำนะครับผมจำไม่ค่อยได้เฮ้ย ว้าวพี่คาตาคุริ ไอดีที่ผมเล่นตอนนั้นนะครับก็ได้คาตาคุริเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอดีนั้นผมลบทิ้งไปแล้วไงผมก็ผูกกับ Facebook ก็รีใหม่นะครับไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่านะผมผูกเสร็จแล้วผมก็ลบทิ้งแล้วผมก็โหลดใหม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการรีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเล่นรหัสนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะรีไปเรื่อยๆเนาะ ว้าวลุงเล บุ๊ก โฮเค้ก วัด อุ้ยหนวดขาวเอ็กวันนิวเกตโหดปะเนี่ย โหดปะเนี่ยห้าดาวด้วยโหดปะเนี่ย ว้าวตัวนี้อีกแล้ว เหลาจี ว้าว นามิ นามิสี่ดาว ว้าว โอซุรุเหรอเนี่ย นาวโทซุรุ เฮ้ย พลโทซุรุ นั่นแหละ ว้าว อย่างที่คาดไว้ ซุรุมา ปู่กราฟก็ต้องมาเว้ย สองคนนี้เขาคู่กันเยอะเว้ย อ่ะ ต่อไป ห้าสิบเพชรนะครับ ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าเพชรสายลุงเหมือนวันพีซบอลตี้รัสหรือว่าเป็นผลสายลุง เกมนี้ก็มาจากค่ายเดียวกันบริษัทเดียวกันนะครับ Bandai Namco Entertainment ว้าย ตัวแรกก็มาเลย โอ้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  what อู้อู้อู้เดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่าตัวที่สิบเอ็ดจะเป็นใครเปิดมา What ซาริโนอ่ะทุกคน what the fuck โอ้โห คิซารุ ตัวต่อไป นามิ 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 แครกเกอร์นี่หว่า แครกเกอร์ โอ้โห แครกเกอร์ดีๆนี่เอง นามิ โรบินว่ะทุกคน โอ้โห โรบินห้าดาว ว้าว เจ็บแมวอะแต่อยากได้นามิโรบินคู่อาบน้ำไง ไม่ลามกนะผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะโจมตีไง แบบปล่อยฟองสบู่เหรอ แล้วแม่งก็แก้ผ้าแบบนั้นเหรอ เออ อยากรู้ ใครรู้แล้วมาบอกผมด้วย ใครได้มาบอกผมด้วย โอเค <coughs> ตอนที่ผมเล่นอยู่เก่าๆ ผมเคยได้ตัวนี้อยู่เนาะ ตอนที่ผมเล่นรอบแรกครั้งแรกเลย แล้วก็ลบไอดีนั้นทิ้งไป ว้าว น้องนามิจัง สี่ดาว ชอปเปอร์ของเรา โอ้ฮอนพอยต์ว้ายตัวสุดท้าย นามิ โรบิน นามิ โรบิน นามิ โรบิน ดัฟฟี่ เออ แต่ก็ดี ผมอยากได้ตัวหกดาวไง ใช้สูตร อ้าว ใช้สูตร ใช้สูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มึงไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย ออกสักอันหนึ่ง โอ้โห แม่งไม่ออกเลยว่ะทุกคน โอ้โห ไม่ออกเลยเหรอ เกโคโมเรีย โอ้โห แม่ง เพชรสุดท้ายของผมแล้วนะ ไม่ออกเลยเหรอ What โทนี่ โทนี่ ชอปเปอร์ อัมพอย โอ้โห ยอนจิ ตระกูลชาลอตอะไรเนี่ย โมเรียอีกแล้ว โอ้โห จะร้องไห้ นามิไม่ออกเลยเหรอ นี่กาชาสาวๆ เอ้ยไม่ใช่สาวๆอ่ะ ถือว่าไม่ใช่สาวๆ ว้าว แครอทวาโนคุนิเหรอ นี่ชื่ออะไรวะ ชิริว ชิริว จะพูดว่าลิจิว ซีซ่าคราวก็มาวะทุกคน มา สุดท้าย ว้าว นามิ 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 ลูฟี่ What What the fuck <laughs> มาดูห้าเพชรกันดีกว่าอีกสองครั้งครับทุกคน จะหมดห้าเพชรแล้วอปาตีเออปาตีเทเทนะอ้าว ไป ปล่อยปกติก็ได้ เออ What โอ้โห ว่าแหละบาโทโลมิว แต่ถือว่าเกมนี้ครับ กาชาปกติก็ได้ให้สี่ดาวเนาะ ไม่ได้กระจอกขนาดนั้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อย อู้หูย โอ้โห ไม่ได้เลย แหละ พอแล้ว เพชรหมดแล้ว <laughs> หุย คิซารุห้าดาว เอ้ย ทำใจแป๊บ หลอกตัวเองแป๊บ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าทุเรศมากนะ กาชานี้ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ เรดบูส อ๋อ เป็นตัวซูเปอร์เอ็กซ์คลูซีฟ Who had debut within the past year หุย แสดงว่า รอบที่ยี่สิบห้านี่แม่งของจริงนี่หว่า อันนี้ผมถึงรอบที่หก แปด สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า รอบที่ยี่สิบห้านะครับ น่าจะ โอ้โห น่าจะแรงมากๆอยู่ ว้าว เจ็บใจนัก อ๋อ อันนี้ไม่ฟรีนี่หว่านึกว่าเป็นกาชาฟรี เออ เนี่ยอยากได้เนี่ย ผมอยากรู้ไงว่ามันจะโจมตียังไง หรือว่ามันใส่ชุด มันใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า แม่งยืนแก้ผ้าแล้วฟองสบู่ปิดนมไม่รู้นะ I ก็ don't know เอ้ย info แม่งมี info ด้วย โอ้ นี่ไง ตัวคนหกดาว โอเค แล้วอันนี้จะให้สุ่มฟรีใช้การ์ดนะ ผมยังไม่สุ่มแล้วกันขี้เกียจ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของตัวละครที่เราได้กันดีกว่า นี่ อันนี้ผมสุ่มไว้ก่อนเนาะ ผมสุ่มไว้ก่อนแรกๆเลย ว้าว คัมภีร์ไบเบิล หกดาวด้วย นี่ห้าดาว สามดาว นี่เป็นอาหารไว้อัพของนะครับผม แต่ผมลืมไปแล้วว่าแม่งอัพยังไงวะ เออ ตอนที่เขาสอนผมไม่ตั้งใจดูอะ <laughs> โคตรโง่เลย <laughs> ตอนที่เขาสอนไม่ตั้งใจ เออ กด favorite ไว้ก่อนจะได้หาง่ายๆครับทุกคน บิ๊กมัม บิ๊กมัม บาโทโลมิวก็ห้าดาวเหมือนกันครับ กดชอบไว้ก่อน เออ ถ้าเกิดเรากด favorite ไว้มันจะขึ้นข้างบนนะครับ ผมจะได้หาตัวห้าดาวง่ายๆ เวลามีตัวละครอะไรห้าดาวผมจะกดชอบไว้ก่อนนะครับ มันจะได้หาง่ายๆ ใช้ง่ายๆครับ โอ้ <coughs> หรือว่าคุณชอบตัวละครอะไรอยากใช้ตัวอะไรคุณก็กดได้ครับ นี่ ว้าว ซาโบคุง สุดหล่อเท่ โอเค ซีซ่าคลาว ตัวสีดาวผมไม่ค่อยเห็นหัวมันเท่าไหร่นะครับ แบบมึงหายไปไหนมึงก็ไปเลย ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วสี่ดาว ไม่ได้ถือว่าไม่เก่งนะ คือผมมีตัวห้าดาวแล้วไง ผมก็ไม่รู้จะสนใจสี่ดาวไปทำเพื่อนี่ แม่ง ตัวห้าดาวเยอะชิบเป่งนะ คนบ้าอะไรตัวห้าดาวเยอะขนาดนี้ ว้าย ชอปเปอร์ห้าดาว กดชอบ เอาล่ะ แครอทวาโนะ โอเค กราฟ ซูรุ โจส ไดมอนด์โจส ทาชิงิ ชอปเปอร์ นี่มนุษย์เงือก บาโทโลมิโอ บุ๊ก บุ๊กอเกน โห ซิลเวอร์เลลี่ ไอเนี่ย รอ อ๋อ ผมเปิดได้ไงรอ ตอนนี้เริ่มเกมมาจะมีให้เปิดฟรีนะครับ ในกล่องจดหมาย ชอปเปอร์ก็ได้วะ ว้าว นิโคโรบิน สวยมาก โคตรสวย โคตรชอบเลย What ลูฟี่หมวกฟาง สตอแฮทไพเรต กัปตัน โอเค คิสรุคุง อุ้ย อันนี้ก็ห้าดาวนี่ว่า ใครวะ ลืมชื่อ คิสรุอีกแล้ว ว้าว คือผมได้ตัวละครเยอะเกินไปไง ตัวละครเยอะเกิน โห คุณฮีนะหรือว่าคุณจะเป็นห้าดาว ผมจะได้กดชอบ เมื่อก่อนผมเคยชอบฮีนะเหมือนกันนะทุกคน คิดว่ามันสวยดีนะ แต่แม่งโหดชิบ นามีอีกแล้ว ผมจะทยอยทยอยกดดูตัวละครให้แม่งครบที่สุดนะครับผม ผมไม่อยากให้มันเหลือเนาะอ้อตัวนี้ก็ห้าดาว ว้าว วาโปลู ซันจิ โอเค โมโมโนสุเกะ อันนี้ วิสกา วิสตา วิสตา กลุ่มหนวดขาวครับทุกคน เคยประทับมีฮอกเหมือนกันนะ นามิ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้วะ เพนกวินใส่ลุง มังกรใส่ลุง ปูใส่ลุง เพนกวินใส่ลุงอีกแล้ว ซีโอเป็นมนุษย์เงือก โอ้ แมชไว้ ที่ท่าประจำของเขาคือสิบตันไว้ แม่งตัวใหญ่กับควายจะกระโดดทับคนอื่นเขาอีก ตอฟฟี่ก็เท่ดีก็กดชอบไหม อันนี้ก็มีปูใส่ลุงอีกแล้ว นี่ก็ปูใส่ลุง อันนี้ถือว่าเป็นแครปปะเออ ถือว่าเป็นปูเสฉวนแล้วกัน <laughs> ปูเสฉวน เดี๋ยวมา มันต้องอัพตรงไหนวะทุกคน ผมลืมนะ power up ตรงนี้เหรอ ผมจะ power up ให้ซาโบ ซาโบ special level โอเค power up จะถึงหกดาวปะ ถ้าเราอัพเขาอะ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว เลเวลหก ว้าว เจ็ด แปด โอเค เก้า โอเค สิบ สิบเอ็ด ว้าว ว้าว skip เลย ซาโบเลเวลเต็มแล้ว เลเวลเต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูสเป special level กันดีกว่า ซาโบ level max แล้วทุกคนสุดยอดเลยพี่โบเรา เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อยากให้ผมเล่นด่านไหนบอกมาเลย เดี๋ยวผมจะเล่นด่านอาวิด้าให้ดูนะครับ <laughs> เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ